3, 2, 1.
สวัสดีครับผมมีตังค์ฟาร์มหนูนาลำพูนครับวันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิค การนำลูกหนูมาขุนนะครับ ว่าเราจะใช้ เวลากี่วันกี่เดือนครับเราถึงจะแยก ลูกหนูมาขุนนะครับวันนี้ก็แยกมาประมาณสัก เกือบ100ได้นะครับ นี่เราจะมาบอกเทคนิคกันแล้วครับ นี่ไม่หวงสูตรนะครับ ว่าใครทำใครก็ได้ครับตามนั้นนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ ครับสำหรับหนูที่เราแยกมานะครับ อายุของเขาก็จะอยู่ ประมาณ 30 วันนะครับ30 วันถึง45 วันโดยประมาณนะครับ ไอ้เจ้าตัวเล็กๆนะครับ30 วันครับ แล้วก็รุ่นพี่45 วันนะครับโดยประมาณนะครับ เราก็จะใส่รวมกันได้นะครับ ผ่านไป ประมาณ1 เดือนครับตัวเขาก็จะ ดีดตัวเท่า รุ่นพี่นะครับไอ้พวกตัวเล็กๆนะครับ ถ้าใครมีบ่อเยอะครับ ใส่สัก 4-5 ตัวก็ได้นะครับ แต่นี่ก็บ่อมีเยอะพอสมควรครับแต่เราก็ มันจะมีหนูออกมาอีกนะครับแยกอีกอาทิตย์หน้านะครับเราก็ใส่ไปสัก 6-7 ตัว น่าจะมีสัก เกือบ100นะครับวันนี้ครับ นี่บ่อนี้6 ตัวครับ ลักษณะบ่อเราก็ปล่อยโล่งนะครับ บ่อนี้เป็นตัวเมียทั้งหมดนะครับ เราควรแยกเพศด้วยนะครับ เพราะว่าหนู2 เดือนครึ่งเขาก็สามารถท้องได้แล้วเนาะ เดี๋ยว เกิดในบ่อยากอีกนะครับพอ3 เดือนหนูออกลูกก็เรียบร้อยนะครับ เราควรแยกตั้งแต่ ตอนนี้เลยนะครับ ตอนที่เราแยกมาขุนเนาะแยกเพศด้วยนะครับ นี่เป็นบ่อตัวเมียครับ รอบนี้ตัวเมียเยอะมาก นี่เป็นตัวผู้ครับ ตัวผู้เราจะใส่ก็ 4-5 ตัวนะครับ ไม่เกิน7เนาะ แต่ตัวเมียใส่ไปแล้วครับ เพราะตัวเมียเขา ไม่ค่อยหนักนะครับ เน้นทำพันธุ์นะครับ นี่ตัวผู้ครับใส่4ตัวครับ เดี๋ยวไปดูโซนด้านล่างนะครับ นี่โซนด้านบนนะครับแล้วก็มี แยกทรายครับ จะเป็นโซนด้านล่างนะครับ นี่ก็เป็นหนู เป็นอาหารที่เหลือจาก ปีใหม่เมื่อกี้นะครับเราหยุดไป10 วันนะ ผมใช้ระบบน้ำแบบจุกหมูนะครับแล้วก็ใส่ลูกลอยไปนะ ดูครับข้าวโพดเหลือเต็มครับ กลับไป10 วันนะครับเมื่อกี้ครับ10 วันก็ผิดหูผิดตาครับ โตขึ้นมาเยอะนะครับ ชุดนี้ แต่มันจะมีอีกชุดหนึ่งครับที่แยกมาพร้อมกันวันนี้อยู่ด้านล่างนะครับ เทคนิคง่ายๆครับ เราจะใช้ หนูอายุ 30-45 วันโดยประมาณครับ เราสามารถรวมกันได้เนาะเพราะหนู รุ่นครับ หนูที่แยกมาขุนเนาะมันจะเข้ากับตัวอื่นได้ดีครับ ถ้า เกินนั้นครับ อาจจะกัดหางกันประมาณนี้ครับ ทำให้หนูเป็นแผลเนาะ ก็เทคนิคง่ายๆก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้แยกมารุ่นที่แล้วนะครับ อาหารก็ ยังเหลือจาก ช่วงปีใหม่เมื่อกี้นะครับ ดูครับข้าวโพดครับ แต่อาหารหมดนะครับ นี่เป็นอาหารใหม่ ข้าวโพดครับ บ่อนี้ก็สัก40ได้นะครับ นี่ครับระบบน้ำของเราก็จะเป็นจุกหมูนะ คือเขาจะได้กินน้ำใหม่ตลอดเวลานะครับ นี่ครับ แล้วก็ทิ้งออกไปด้านนอกนะครับ ประมาณนี้ครับ บ่อก็เยอะนะครับ แต่ ไม่มีหนูขายนะครับ โตไม่ทันนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ มีประมาณนี้ครับ เพื่อนๆอยาก รู้เรื่องอะไรครับ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ทำคลิปให้ดูนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ